อยู่ในย่านของปทุมธานีนะ ตลาดพูนทรัพย์นะครับ ตรงนี้ ศูนย์รวมของ อะไหล่แต่งรถมอเตอร์ไซค์นะครับ เราอยากแต่งให้มันสวยงามนะครับ อยากแต่งให้มัน ดูเท่ขึ้นนะครับ นี่ด้านหน้านี่นะ ผมอาจจะเรียกไม่ถูกเป็นบางส่วนนะครับ วันนี้พาเดินชมแล้วกันนะครับ ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมที่มีรถมอเตอร์ไซค์ก็น่าจะรู้จักตรงตลาดนี้นะ เนี่ย หลายๆท่านที่เคยมานะครับ สำหรับคนที่ไม่เคยมาก็ตรงนี้ก็จะเป็นร้าน น้ำตาลอะไหล่แต่งนะครับ ผมอาจจะเอ่ยชื่อไปเรื่อยๆนะ ร้านนี้ก็คนรอคิวเยอะมากนะ ร้านใหญ่อยู่นะ รับจัดสภาพและตกแต่งรถทุกรุ่นนะครับขายอะไหล่แต่งรถมอเตอร์ไซค์นะครับ รับปรึกษาการเปิดร้านนะ ลูกค้ารอเต็มเลยนะตรงนี้ แล้วก็ฝั่งโน้นด้วยฝั่งโน้น เดี๋ยว เดินไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ผมจะพยายามไม่แวะร้านไหนนะ จะเดินดูไปเรื่อยๆก่อน มันก็หลายตอกซอกซอยนะครับ เมื่อกี้ผมเดินมาฝั่งไหนนี่ โชค วงล้อต่างๆนะครับ ก็มีหลายร้านให้ท่านผู้ชมเลือกนะ ว่าเราจะเลือกร้านไหนนะครับเนี่ย ฝั่งโน้นก็เป็น แบมโบเรซซิ่งนะครับ หลักๆก็คือเป็น อะไหล่แต่งนี่แหละนะ เยอะเลยเดี๋ยวผมเดินตามตอกซอกซอยให้ดู เขาก็คงมองผมแปลกๆนิดนึง <laughs> วันนี้พาบุกแหล่งที่เป็น อะไหล่แต่งที่ใหญ่ที่สุดแล้วกันนะครับ มันมีหลายส่วนมากแล้วมีของรถยนต์ด้วยนะเท่าที่ผมเดินดูครั้งก่อนนู้นนะ มีที่เป็นของรถยนต์ด้วยนะครับ ทำเบาะด้วยนะ เปลี่ยนโครงหน้ากากเปลี่ยนโครงอะไรต่างๆนะผมอาจจะเรียกไม่ถูกนะ ถ้าผมเรียกไม่ถูกก็ต้องขออภัยด้วยนะฝั่งโน้นเห็นไหม โน้นฝั่งโน้นนะ อ๋อเขาเรียกชุดสีมอเตอร์ไซค์นะครับนะ ผมอาจจะเรียกไม่ถูกนะครับนะขออภัยด้วย เนี่ยผมอยากถ่ายรูปไปเลย อันนี้เขาเรียกว่าชุดสีมอเตอร์ไซค์นะครับ ถ้าผมเรียกถูกเรียกผิดอะไรบ้างก็ต้องขออภัยนะครับท่านผู้ชมนะ ท่านไหนที่เป็นสิง การแต่งรถมอเตอร์ไซค์ก็ แนะนำได้นะครับบางคำผมอาจจะใช้ไม่ถูกนะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้เป็นคน ที่มีประสบการณ์ด้านแต่งรถนะครับ นี่เขาเปลี่ยนโครงข้างในก็มีนะครับ เดินเข้าซอยไหนแล้วเนี่ย หลงทางละ มันก็จะมีซอยเล็กซอยน้อยนะ ถ้าเปรียบเทียบ เครื่องเสียงก็น่าจะเป็น ประมาณ ตลาดบ้านหม้อแล้วกันนะ คือมันมีหลากหลายร้านที่เรา อ๋อร้านนี้ผมก็เคยมานะทำเบาะนะครับร้านนี้รับทำเบาะ ร้านนี้ทำเบาะมอเตอร์ไซค์นะครับ ทำเบาะเปลี่ยนสีต่างๆนะครับก็แนะนำเลย โอ้ เปิดเพลง เนี่ยอีกร้านหนึ่งเนี่ยร้านเนี้ย ร้านนี้ก็เหมือนกันนะครับร้านอีกร้านหนึ่งนะที่ผมอยากแนะนำเหมือนกัน NK Motor นะครับร้านนี้ก็ถือว่าผมเคยมาทำคลิปเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมรับชมคลิปได้นะ ร้านนี้คนก็มาเยอะมากเลยนะครับ คือลูกค้ามานั่งรอกันเต็มเลยนะ เดี๋ยวผมเดินเข้าซอยนี้แล้วกันนะครับนี่ โอ้ ผมจะโดนเพลงลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย รับซ่อมขึ้นล้อนะครับ เปลี่ยนสีต่างๆนะครับ ผมเดินมาซอยไหนวะเนี่ยผมงงที่นะ นี่ เป็นแหล่งรวมของอะไหล่รถ อะไหล่แต่งของรถมอเตอร์ไซค์ที่ กว้างใหญ่มากเลยแล้วก็ของเยอะด้วยนี่บางที่อาจจะปิดนะเพราะว่าตรงนี้มันเป็น เพิ่งจะเป็นต้นเดือนนะครับต้นเดือน อาจจะยังปิดอยู่นะ แต่ส่วนมากเขาจะเปิดแล้วล่ะครับ วันนี้พา ตะลุยตลาดพูนทรัพย์แล้วกันนะครับผมจะทำหัวข้อคลิปแบบนี้นะ จะพยายามไม่แวะร้านไหนแล้วกันนะครับ จะถ่ายเป็นร้านๆไปแล้วกันนะครับ ฝั่งโน้นรู้สึกจะเป็นตลาด ของรถยนต์นะฝั่งโน้นนะ คือเป็นของรถยนต์นะครับฝั่งโน้น แม่ลูกค้านั่งรอนะ ก็คือเหมือน มาตีราคากันก่อนตกลงราคาแล้วก็นั่งรอนะครับ ฝั่งโน้นรู้สึกจะเป็น ตลาดขายเสื้อผ้านะครับฝั่งนี้ ฝั่งนั้นมันจะเป็นตลาดของรถยนต์นะ เป็นเหมือนเป็น อะไหล่ของรถยนต์ก็มีนะครับ เนี่ยตรงนี้จะเป็นของรถยนต์ มันก็มีทั้งรถยนต์แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์นะครับ รถยนต์เขาก็จะเรียกว่าเป็น อุปกรณ์ ประดับยนต์ นะครับผมอาจจะเรียกผิดนะ มีทั้งอุปกรณ์ประดับยนต์แล้วก็อุปกรณ์ของรถ มอเตอร์ไซค์นะครับนี่ ท่านที่มีรถยนต์ก็มาได้นะครับนี่นะ อุปกรณ์ของรถยนต์นะครับ ของรถยนต์ก็มีนะไม่ได้เฉพาะของรถมอเตอร์ไซค์นะครับเป็น ร้านแดงคาแคร์นะครับจำหน่าย ผลิตภัณฑ์ดูแลรักษารถยนต์อุปกรณ์ประดับยนต์นะครับ นะ ต้องบอกว่าอุปกรณ์ประดับยนต์นะครับผม อันนี้รู้สึกจะเป็นของรถยนต์นะ นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราเดินไปฝั่งโน้นผมงงทิศแล้ว ก็คือเหมือนกับว่าตลาดนี้ก็หลักๆเลยนะ เป็นพวกอะไหล่แต่งรถมอเตอร์ไซค์นะครับอะไหล่แต่งรถมอเตอร์ไซค์ แล้วก็จะมีส่วนของ <coughs> อุปกรณ์ประดับยนต์อีกฝั่งนี้นะ พวกติดตั้งฟิล์ม ติดตั้งกล้องสัญญาณกันขโมยนะครับ เนี่ย ก็มีอยู่ฝั่งนี้นะครับนะลำโพงรถยนต์เนี่ยอยู่ส่วนที่เป็น <coughs> ต้องเดินทะลุออกมาด้านหลังอะ เนี่ยฝั่งเนี้ย <coughs> เดี๋ยวผมพาเดินดูทั่วๆแล้วกันนะครับวันนี้มาไหนๆก็มาตะลุยแล้ว อาจจะไม่ได้ถ่ายใกล้ชิดมากนะครับท่านผู้ชมเดินไกลๆแล้วกัน ผมก็ไม่ได้ขออนุญาตเขานะครับจริงๆแล้วต้องขออนุญาตร้านเขาด้วยนะ จัดชุดเครื่องเสียงนะครับ นี่ ก็แนะนำนะครับสำหรับท่านที่อยาก ทำความสวยงามให้รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์นะครับ หลายร้านมากเลยให้เลือกเยอะแยะเลย อันนี้ก็เป็นโอ้โหเดี๋ยวนะ อ๋อพวกประเภทเปลี่ยนจอ Android sub box กล้องบันทึกกล้องถอยกันขโมยอะไรพวกนี้นะครับ ติดตั้ง เคลือบแก้วพวกนี้นะครับของรถยนต์นั่นแหละนะ สำหรับท่านที่มีรถยนต์ก็น่าจะรู้จักนะครับเดี๋ยวผมเดินถ่ายให้ดูนะครับฝั่งนี้นะ เปลี่ยนจอ Android ฟิล์มกรองแสงสัญญาณกันขโมยนะ <coughs> อยากเข้าไปถ่ายใกล้ๆเหมือนกันนะแต่กลัว เผื่อเขา ว่าเอานะนี่เป็นลำโพงเป็นแอมรถยนต์นะ ผมก็เคยไปรีวิวหลายที่อยู่นะครับ